เชลเล่มันติ่งเซราฟี
กูต้องอัพ skill E ก่อนใช่ปะ
E ก่อนเคลียร์ wave อัพ E นำเลยก็ได้
กูจะเอา
เจอยาโอะ
วะนี่ละกัน เฮียอยากเป็นนั่นหน่อยอยากเป็น support
ปกติมันก็
นั่งทำแบบเงียบๆแล้ว
ที่เล่นซีเรียสนะ
เดี๋ยวกูนั่งทำแบบเงียบๆแล้ว
support กินไปมันก็ปวดหัว
ปวดอะไรนะ
ปวดหำ
อ้าวไม่มีอะดิ
กูมี
ไม่หมายถึงกูอะไม่มี
อ้าวมึงโดนตัดแล้ว
จริง
อยู่ในถุงดำกูเองอะ
<laughs>
ชอบมากเลยแบบว่าเอ้ยเอ้ยไอ้ดำตรงนั้นอะมาดิดิ
อ้าว
อ้าว
มาต่อยกูดำ
เหยียดอีกแล้ว
ไอ้มึงอะคิดว่าทองละเที่ยววะ
อ้าวกูไม่มีมาร์ท
โอ้ย
ผม
อุ้ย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 วิ่งโง่
เฮียกูมีมาหลายสัตว์หาย
เออ
ไอ้แก่
เชื่อนี่กูไม่ใช้ติดเสียงแล้วกูไปชุบมึงขึ้นมาใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปสู้ในโลกแห่งความตาย
โลกแห่งความมืด
ปืนสองกระบอกกูปืนดำกับปืนขาวเลยปืนขาวยิงคนดำปืนดำยิงคนขาวไม่รู้อ่ะ
อ้าวเหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงเหยียดไอ้เหี้ยกูอาจ
กูใช้ปืนขาว
มึงโดนกูประจานแน่อุ้ยนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ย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 เชิดโอ้ยเชิด
เปิดบาท
กูตายเลยว่ะ
เรียบร้อย
เล่นอย่างเซียนไอ้เหี้ยเอาโค้ดมาเพื่อการนี้เลยสัตว์
ไม่ได้ใช้โค้ดเลย
ตัวแรกพวกแกล่ะ
เดี๋ยวทำไมเลือดมันเหลือแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย
ผมพอว่ะไปตีเดสมาลิเลียมันแวนเนี่ย กดส้นตีน
คีมันจะเป็นของกูป่ะน่ะ
ไม่เป็นไอมอนก็เลยไม่ตี
นี่ไงนี่ไง
มันไม่มี teleport ก่อนมันพลาดแล้ว
ใช่มัน
หลอดนะหลอดนะอ้าวพี่เบงว่ะ
ไอ้เหี้ยกูพลาดเลยอ่ะกูลืมดูคีไปอ่ะ
เกียวมันทำอะไรได้
เปี้ยง
ลิเลียมันอยู่ไหน
อยู่แก๊งล่างเมื่อกี้มันแก๊งล่างมันเอาไว้นี่มันตีเบสแก๊งไม่รู้
ทำอะไร
ไม่มัน
เฮ้ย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 
ปักปัดโป๊ะ
เปี้ยง
จัดการมัน
ไม่ตาย
เลือดหมด
ยังไม่ได้
เล่นจะรอสกิลมันมา ก่อนกลับบ้านมันเลยก็ได้
อ้าว
อ้าว
อ้าวมันไม่เดินให้กูวะ
อ้าว
อ้าว
เขามานี่นะ
แต่ก็หมิงบ
เร็ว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 
ลากปักคอ
มึงต่อเลยป่ะ
ลิเลียไปนะลิเลียไปล่าง
อ้าวเหี้ยละเหี้ยลิเลียเหี้ย
อยากดูตรงนั้นเขาว่าสู้
แต่กูลงไป
ในดูสนุกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เอาดิเอาดิ
นี่เลยสู้มันได้สู้มันได้
แดกวันกิกกี้กิกกี้ไปเลยกิกกี้
ลูกมึงแดก
นี่แหละครับคนประมาทก็จะโดนแบบนี้แหละครับ ของปักได้
อะไรวะ
เด็ดหลุดมั้ง
มันบูลลี่คนในตุดสนุกดีวะ
สนุกดิโคตรมัน
อ้าวไอ้เหี้ยมันจะมีพาทีไปนั่นเลย
กูพาทีมันแถบเลยกูไม่อยากจะพูดกูบูลลี่คนเน็ตหลุดอยู่
เจ็บ
ให้แม่งเด็กแว้นดีวะ
ไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
กดมึงขนาดนั้นเลยวะเขา
เอาไปแดก
บ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยเอ้ยโยเอ้ยโย
ยังก่อนบ้านเดี๋ยว รอก่อนกันแป๊บนึง
คุณจะมากลับบ้านแล้ว
เว็บต่อไปเว็บใหญ่
เวลเยอะกว่ามึงนะ
มีตังค์
กัดอีมันกี่
มีผีหรือเปล่า
เฮ้ยหลบหลบอาด
ใจมันก็ปวด
เสียงใจด้วยเขาโคตร
อะไรเวล3กับเวล6
กูก็ไม่รู้
มันไม่มีเทแล้วมันก็เสียเวลามากตอนหนีกูตอนนั้นนะแล้วก็ตายอยู่
อ้าวเฮียพลาดว่ะ ไอ้โย
เหมือนมึงเพิ่งรู้อ่ะ
ตัวไม่ใช่ตัวกูตัวยี่เขาไอ้
ไอ้หนุ่ม
ก่อนบูลลี่คนเวลสี่ไอ้สัส
เอาไอ้เฮียมันเอาโก้มาเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
ไอ้เฮียเอาคืน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เจกูรอดละ
ลองด่า
เขากี่วิ
กูไม่
เยอะ
แตกไปดิอ้าวมินโดน damage เลยเหรอ
ขายได้นะ
โอ้ย
มันหกก่อนอันหนึ่งนะไม่หาไฟฟ้าไม่หกก่อน
ได้ระเบิด
มีกวางเดินมาเลยในโมนเว้ย
มิ้นไปดูกวางกันเปิดสวนสัตว์อุ้ยเฮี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 ย
เอ้ยโยเอ้ยโยเอ้ยโย
จะโดนม้าชน
ไม่อยากเปิดสวนสัตว์กับไอ้นั่นน่ะกวางสกอยไอ้เหี้ยไม่ชอบ
What the dog
เอเอเอ
โอ้มันต่อยจอ03โดนแก๊งล้วนเลย
มีทีกูตรงเวลาโอ้
โอ้ยเชี่ยก่อนแม่งโคตรเท่เลยสัตว์ เอาอะเอาอะอู้โคตรแรง
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูเฮ้ย
ไอ้ อุ้ยมด
ทำอะไรครับ
ไม่ไงตาย ไอ้เฮียเฮ้ยน่าจะแฟดออกเมื่อกี้
เดลิเวอรี่กลับมา
นี่ไงกลับไปแล้วเหี้ย
ออกไอเช่นหรือว่าเกี่ยวคอ
ไม่อะ
เหงาจัง
อ้าวครึ่งหลอดแล้วนะ
จนตอนนี้กูแบบ ร้อน
Something wrong
ขมุกเปิดแอร์หน่อย3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วเธอ
อาบน้ำแป๊บหนึ่งไม่มีจริงเว้ย
ตามผม
จริงบนเพราะกูสระแล้วสระผมแล้ว กูไม่ทำผม
วิ่งผ่านน้ำเลย
ไม่หรอ
อุ้ย
ยกตูดของมึงเข้าไปในห้องน้ำมานาน
รอดปะ
รอดอะไรอ่ะมึงดูเรื่องอะไรเนี่ยดิ
กูไม่เนื้อ
เฮ้ยเลนล่างมันไปทำอะไรวะ
นี่
เป็นไม่นั่นมันยืนออกกู
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินไปให้นั่นทันเลยนะ
ไอ้ตัวไม่หล่อเท่เลยไอ้พวกไม่กำบัดหน่อยจอ
กูได้แล้วอ่ะ กูได้ลิเลียเลยอ่ะไม่สน
เฮ้ยคลิปใหญ่ได้หมดนะ
อ๋อ
ดาเลียสไม่อยู่ให้กูได้ลิเลียแทนได้เว้ย
สเปคเนี่ยตัวเนี้ยกูชอบมาก
ตัวแม่งสุดยอดเลย
ตัวแม่งปัด
กับ visual effect มาใหม่กูรู้สึกเล่นง่ายขึ้นมากเลย
ได้เลยดิ อ้าวไม่เกิด อ้าวเฮียเมื่อกี้เหมือนกูเห็นมันเกิดบั๊กเหรอ
หล่อ
อุ้ย
ไม่
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ดับเบิลคิวเลยหน้าบนเลนอ่ะ
Inhuman reaction
แค่มันเพิ่งได้มาแต่
แหละตอนนั้นแหละที่คนตามหานะ
เอาล่ะเราไปได้พรานวันนี้เราจะมาล่าเนื้อกวางกันครับ
อะไรวะเนี่ย
เอโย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 
แย่แล้วก่อนแย่
ไปกันไปกันไปก่อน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 
รุนแรง
ไป
เออ
มันหลับไปแล้วมันหลับไปแล้ว
ไม่กล้า
แล้วก่อนไปหลับแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
ไปไหน
อะไรอ่ะลูก
ไปไหนมึงอะไปไหนมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยล่าเนื้อกวางนี่มึงอ่ะ
พี่ยอมแล้วอ่ะ
เอาหมดสภาพ
อ้าวจบแล้วผมมันแข็งแกร่งเกินไปเลยวินนี่ เราแข็งแกร่งเกินไป
ซีเรียสแข็งแกร่ง